ไม่มีใครอยากเป็นหนี้ แต่ถ้าจำเป็นต้องเป็นหนี้ เราจัดการมันได้
ใครๆก็เป็นหนี้ได้นะครับ เพราะว่าของใช้จำเป็นหลายอย่างเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะซื้อด้วยเงินสดได้ เช่น เราอยากซื้อมอเตอร์ไซค์มาขับส่งอาหาร เราก็ต้องใช้วิธีผ่อนชำระเป็นรายเดือน ในวันนี้นะครับสำนักงานกลต.มีเคล็ดลับในการจัดการหนี้มาฝากกัน โดยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เราต้องคิดให้ดีก่อนที่จะเป็นหนี้ครับ ข้อที่1นะครับ รู้จักหนี้ดีกับหนี้ไม่ดี พอพูดถึงเรื่องหนี้แล้วเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่ามันจะเป็นเรื่องไม่ดีเสมอไปนะครับ หนี้ดีก็มีเช่นกัน หนี้ดีเนี่ยคือหนี้ที่ช่วยสร้างรายได้ หรือช่วยสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต เช่น ถ้าเรากู้ซื้อรถขายก๋วยเตี๋ยวมาประกอบอาชีพ เพื่อสร้างรายได้ก็เป็นหนี้ที่ดี หรือว่าเรากู้เงินเพื่อไปศึกษาต่อไปเรียนต่อ ก็จะช่วยสร้างอนาคต หรือว่าทำให้รายได้เพิ่มขึ้น แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเป็นหนี้ไม่ดีเนี่ยก็คือหนี้ที่เรากู้มาแล้วเนี่ยเอามากินมาใช้ หรือมาใช้เพื่อความสุขสบายส่วนตัว เป็นหนี้ที่ไม่มีประโยชน์ ไม่ได้สร้างรายได้ เช่นเรากู้มาเพราะว่าเราต้องการจะเปลี่ยนมือถือหรือของใช้บ่อยๆ หรือว่าเอาไปเล่นการพนันเป็นต้นนะครับ ข้อ2นะครับ ปรับนิสัยเรื่องเงินที่อาจนำไปสู่การเป็นหนี้ คือนิสัยใช้จ่ายเงินไปกับของที่ไม่จำเป็น เช่นชอบไปซื้อของเครื่องประดับเสื้อผ้าตามแฟชั่นนะครับ ไปซื้อเหล้าซื้อบุหรี่ซื้อหวยเป็นต้น ข้อต่อมาคือนิสัยไม่วางแผนการใช้จ่ายเงิน จึงทำให้รายรับเนี่ยไม่พอกับรายจ่าย ข้อถัดมามีนิสัยไม่เก็บออมเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินที่ต้องใช้เงิน เช่นเราเกิดเจ็บป่วยกระทันหันขึ้นมา หรือเกิดตกงานเนี่ย แล้วเราไม่มีเงินใช้ เราก็ต้องไปกู้เงินทำให้เกิดเป็นหนี้สินขึ้นมา ข้อสุดท้ายเนี่ยเราอาจจะมีนิสัยฝันอยากรวยเร็วนะครับ ซึ่งก็อาจจะนำไปสู่การถูกคนอื่นโกงเอาเงินไป หรือเราชอบไปเล่นการพนัน แบบนี้ก็เกิดเป็นหนี้ได้ ถ้าเกิดว่าเรารู้ตัวนะครับว่าเรามีนิสัยที่ทำให้เราเป็นหนี้ง่ายๆแบบนี้เนี่ยนะครับ เราก็ควรพยายามที่จะลดละหรือเลิก แล้วก็ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเราเอง เราจะได้ไม่เป็นหนี้ง่ายๆครับ ข้อ3นะครับ ถ้าเราจำเป็นจะต้องมีหนี้เนี่ย ต้องเลือกว่าควรเป็นหนี้กับใคร เราต้องเลือกนะครับว่าเราจะกู้ ในระบบหรือว่าจะกู้นอกระบบ ถ้าเราเลือกกู้ในระบบเนี่ยเจ้าหนี้ของเราก็คือธนาคาร ซึ่งเขาก็จะมีการคิดอัตราดอกเบี้ยแล้วก็ทวงหนี้เนี่ยตามกรอบที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับแต่ถ้าเราเลือกที่จะกู้นอกระบบ เจ้าหนี้ของเราก็คือบุคคลทั่วไปหรืออาจจะเป็นธุรกิจที่ผิดกฎหมาย ซึ่งจะคิดดอกเบี้ยในอัตราที่สูงนะครับอาจจะเป็นร้อยละ2ถึงร้อยละ5ต่อวัน การทวงหนี้ก็จะมีความรุนแรงด้วยในบางครั้งก็จะมีการทำร้ายร่างกายลูกหนี้นะครับ หรืออาจจะมีกรณีที่เขาเนี่ยจดมูลค่าหนี้ที่เรากู้เนี่ยสูงกว่าความเป็นจริงสูงกว่ายอดที่เรากู้จริงๆนะครับ และหนี้นอกระบบเนี่ยการกู้ก็อาจจะมีความสะดวกนะครับมีความง่ายบางทีใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็กู้ได้แล้ว แต่ขึ้นชื่อว่าหนี้นอกระบบเนี่ยอย่างไรก็ดีเนี่ยมันก็อันตรายนะครับไม่แนะนำให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยประการใดๆทั้งสิ้นครับ ก็อย่าลืมนะครับว่าเราจะต้องคิดให้ดีก่อนที่จะก่อหนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามีหนี้แล้วเนี่ยเราจะมีวิธีจัดการอย่างไรมาติดตามกันครับ ถ้าเรามีหนี้แล้วนะครับสิ่งสำคัญที่ต้องทำเลยก็คือเราจะต้องลดหนี้หรือใช้หนี้ให้เร็วที่สุดนะครับด้วยวิธีการลดรายจ่ายฟุ่มเฟือย เราจะหารายจ่ายฟุ่มเฟือยได้ก็คือเราจะต้องจดบัญชีรับจ่ายตามที่ผมได้บอกไปแล้วในตอนต้นนะครับ ข้อที่2ครับเราจะต้องไม่ก่อหนี้เพิ่มครับเพราะไม่งั้นหนี้ก็จะเพิ่มพอกลับมาอีกเราก็จะใช้กันไม่หมดสักทีนะครับ ข้อถัดมาก็คือว่าเราควรจะหารายได้เพิ่ม จากงานประจำนะครับเช่นอาจจะไปทำงานพิเศษในวันเสาร์อาทิตย์หรือทำ OT เพื่อเอารายได้เพิ่มตรงนั้นน่ะ มาโปะหนี้เพื่อให้หนี้หมดให้เร็วที่สุด และข้อที่สำคัญนะครับก็คือว่าถ้าเราหมดหนี้แล้วเนี่ย เราก็ควรที่จะกันเงินที่เดิมเราจะเอาไว้ชำระหนี้นะครับเปลี่ยนตรงนั้นมาเป็นเงินเก็บออมซะ เพื่อวันหนึ่งเนี่ยเวลาที่เราเกิดจำเป็นจะต้องใช้เงินฉุกเฉินขึ้นมา เราก็จะมีเงินไว้ใช้จ่ายด้วยความอุ่นใจนะครับจะได้ไม่ต้องกลับไปก่อหนี้อีกครับ นอกจากนี้นะครับ เราก็ยังมีข้อแนะนำสำหรับเรื่องของการจัดการหนี้นอกระบบ หรือการจัดการหนี้หลายก้อนนะครับเรามาติดตามกันนะครับ เรื่องแรกในเรื่องของการจัดการหนี้นอกระบบเนี่ยมาดูสาเหตุกันก่อนนะครับว่าสาเหตุที่เราเป็นหนี้นอกระบบเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาจากว่าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นครับและเราเนี่ยไม่มีเงินที่จะไปใช้จ่ายตรงนั้นทำให้ต้องไปกู้หนี้มานะครับหรืออีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่า เราไม่มีหลักทรัพย์ที่จะไปขอกู้ยืมจากธนาคารเราเนี่ยมีหนี้กับธนาคารเนี่ยหลายก้อนแล้วเยอะแล้วนะครับธนาคารก็เลยไม่ให้กู้อีกเราก็เลยต้องไปกู้หนี้นอกระบบ แต่อย่างที่เรียนไปแล้วนะครับว่าหนี้นอกระบบเนี่ยเราควรจะหลีกเลี่ยงนะครับไม่ควรจะเข้าไปยุ่งเกี่ยว แต่ถ้าเกิดว่าเรามีหนี้นอกระบบแล้วเนี่ย เราจะทำอย่างไรมาดูวิธีการจัดการกันครับ ข้อแรกนะครับก็คือการปรึกษาธนาคารเพื่อโอนหนี้นอกระบบไปเป็นหนี้ในระบบนะครับโดยอาจจะขอสินเชื่อเงินกู้ส่วนบุคคลจากธนาคารนะครับซึ่งมีดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าหนี้นอกระบบเนี่ยเพื่อไปชำระหนี้นอกระบบตรงนั้นนะครับหรืออาจจะติดต่อขอสินเชื่อจากธนาคารที่มีการช่วยเหลือ เกี่ยวกับเรื่องหนี้นอกระบบเช่นธนาคารออมสินนะครับก็จะมีวงเงินกู้นะครับไม่เกิน 50,000 บาทนะครับอายุการกู้ 5 ปี ดอกเบี้ยเนี่ยคือร้อยละ 1 ต่อเดือนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเรากู้มา 10,000 บาทเนี่ยเราก็จะเสียดอกเบี้ยเพียง100 บาทต่อเดือนเท่านั้นแต่ถ้าเรากู้จากนอกระบบจากที่ผมเรียนไปว่าคิดดอกเบี้ยร้อยละ 5 ต่อวันเนี่ยนะครับเราจะเสียดอกเบี้ยถึงวันละ500 บาทหรือเดือนละ 15,000 บาท ซึ่งจะเห็นว่าดอกเบี้ยเนี่ยสูงมากกว่าจำนวนเงินต้นที่เรากู้มาที่ 10,000 บาทอีกนะครับ ข้อ2นะครับก็คือการนำทรัพย์สินที่มีค่าไปขายเพื่อมาชำระหนี้นะครับเราจะได้นำเงินเนี่ยไปชำระหนี้ให้เร็วที่สุดครับข้อ3นะครับอาจจะมีการเจรจากับเจ้าหนี้เพื่อขอยืดระยะเวลาของการชำระหนี้หรือขอลดจำนวนดอกเบี้ยลงครับ และข้อสุดท้ายนะครับเราอาจจะยืมเงินจากญาติพี่น้องเพื่อไปชำระหนี้แต่ทั้งนี้นะครับเราก็ต้องมีการปรับนิสัย การก่อหนี้ของเราด้วยนะครับจะต้องมีวินัยนะครับต่อไปนี้เราอาจจะไม่ต้องก่อหนี้เพิ่มอีกเพราะว่าคงจะไม่มีใครมาช่วยเหลือเราได้ทุกครั้งนะครับ ครับและถัดมานะครับก็เป็นเรื่องของการจัดการหนี้หลายก้อน หลายท่านเนี่ยก็อาจจะมีหนี้มากกว่า1ก้อนนะครับอาจจะมีทั้งหนี้ในระบบหนี้นอกระบบจนปวดหัวไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับอันดับแรกเราต้องตั้งสติก่อนนะครับแล้วมาดูกันว่าเราจะจัดการหนี้หลายก้อนได้ยังไงครับ ข้อแรกครับให้เราจดนะครับว่าเรามีหนี้ทั้งหมดเนี่ยมีหนี้อะไรบ้างเพื่อรวมหนี้หลายก้อนให้เป็นก้อนเดียว เราจะได้เหลือเจ้าหนี้เพียงรายเดียวเวลาที่เราไปติดต่อพูดคุยหรือเจรจาเนี่ยมันก็จะสะดวกขึ้นครับ ข้อ2ครับจ่ายหนี้ก้อนที่มีดอกเบี้ยสูงที่สุดก่อนนะครับเช่นถ้าเรามีหนี้นอกระบบกับหนี้ในระบบเราควรจะเลือกจ่ายหนี้นอกระบบก่อนนะครับเพราะว่าเป็นหนี้ประเภทที่มีดอกเบี้ยสูงครับ ข้อ3ครับ ให้จ่ายหนี้แต่ละก้อนให้ตรงเวลา เพราะถ้าเกิดว่าเราจ่ายเกินเวลาไปเนี่ยนอกจากเราจะเสียดอกเบี้ยแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องเสียค่าติดตามทวงถามเพิ่มมาอีกด้วยครับและข้อสุดท้ายนะครับควรจ่ายหนี้ให้มากกว่ายอดเรียกเก็บขั้นต่ำครับ เพราะยอดเงินที่เราจ่ายเกินไปนั่นแหละจะไปตัดเงินต้นนะครับทำให้เงินต้นของเราลดลง ซึ่งก็จะทำให้เราเสียดอกเบี้ยลดลงไปด้วยหนี้ก็จะหมดเร็วขึ้นครับ มาถึงตรงนี้นะครับ หลายท่านก็คงจะเบาใจได้มากขึ้นแล้วนะครับ เพราะถึงแม้ว่าเราจะมีหนี้แต่เราก็มีวิธีจัดการหนี้ได้นะครับ เพียงแต่เรามีความตั้งใจจริง มีวินัย แล้วก็ทำตามแผนที่วางไว้นะครับ ก็เชื่อมั่นว่าเราจะสามารถปลดหนี้ได้อย่างแน่นอนครับ